ยุคก่อนประวัติศาสตร์ของเครื่องดูดฝุ่น ในช่วงศตวรรษที่ 19 การทำความสะอาดพรมและพื้นมักเป็นงานที่ใช้แรงอย่างหนัก ผู้คนใช้ไม้กวาดตีพรมหรือแปรงขัดเพื่อไล่ฝุ่นออกไป ซึ่งวิธีเหล่านี้ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควร จนมาในปี 1860 แดเนียล เอส ได้ประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นเครื่องแรกของโลก ชื่อว่า Carpet Sweeper แม้จะมีกลไกดูดฝุ่น แต่ก็ยังไม่ได้ใช้ไฟฟ้า โดยอาศัยการหมุนของพัดลมด้วยมือเพื่อสร้างแรงดูด อย่างไรก็ตาม สิ่งประดิษฐ์นี้ไม่ได้ผลิตออกมาในเชิงพาณิชย์ จนมาในศตวรรษที่ 19 มีนักประดิษฐ์หลายคนพยายามคิดค้นเครื่องทำความสะอาดที่ใช้แรงดูด เช่น เมวิ อาร์ บิสเซล สิ่งประดิษฐ์เครื่องกวาดพรมที่ใช้แปรงหมุนเพื่อดักจับสิ่งสกปรก ซึ่งเป็นต้นแบบของเครื่องดูดฝุ่นในยุคแรก กำเนิดเครื่องดูดฝุ่นเชิงพาณิชย์ แม้จะมีแนวคิดเรื่องการดูดฝุ่นมานานแล้ว แต่เครื่องดูดฝุ่นที่ใช้พลังงานไฟฟ้าและประสบความสำเร็จในเชิงพาณิชย์เครื่องแรกก็เกิดขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ฮูเบิร์ต ซีซีด บูธ วิศวกรชาวอังกฤษ ผู้นี้ได้ชื่อว่าเป็นคนประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นเชิงพาณิชย์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเครื่องแรกอย่างแท้จริง เรื่องเริ่มต้นเมื่อ 1901 เมื่อเขาได้เห็นเครื่องทำความสะอาดพรมที่ใช้ลมเป่าฝุ่นออกจากพรมแทนที่ดูดเข้าไป เขาจึงเกิดแนวคิดที่ว่าทำไมไม่ลองดูดฝุ่นเข้าไปแทนล่ะ เครื่องดูดฝุ่น Puffing Billy บูธได้สร้างเครื่องดูดฝุ่นของเขาในชื่อ Puffing Billy ซึ่งเป็นเครื่องยนต์สันดาปภายในขนาดใหญ่ที่สามารถติดตั้งบนรถม้า และมีท่อยาวหลายร้อยฟุตเพื่อดูดฝุ่นจากหน้าต่างหรือประตูบ้าน โดยเครื่องนี้มีเสียงดังมากและมีค่าใช้จ่ายสูง แต่ก็ได้รับความนิยมในกลุ่มลูกค้าที่มีฐานะดี เช่นการใช้ทำความสะอาดอาคารขนาดใหญ่โรงแรมหรือพระราชวัง การปฏิวัติเครื่องดูดฝุ่นสำหรับใช้ในครัวเรือน การปฏิวัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อเครื่องดูดฝุ่นถูกปรับปรุงให้มีขนาดเล็กลงและใช้งานง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภคทั่วไป เจมส์ มอร์เรย์ สเปงเลอร์ ชายผู้ป่วยโรคหอบหืดและเป็นภารโรง คือผู้ที่คิดค้นเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาใช้ไฟฟ้าเครื่องแรกที่ประสบความสำเร็จในปี 1907 เขาใช้มอเตอร์ไฟฟ้าจากพัดลมเก่าๆ ติดเข้ากับกล่องสบู่และไม้กวาด พร้อมถุงหมอนสำหรับเก็บฝุ่น สิ่งประดิษฐ์นี้ใช้งานได้ดีมากและช่วยบรรเทาอาการหอบหืดของเขาได้ ขายกิจการ สเปงเลอร์ได้ยื่นจดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ของเขา แต่เนื่องจากเขาไม่มีทุนเพียงพอที่จะผลิตในปริมาณมาก เขาจึงตัดสินใจขายสิทธิบัตรนี้ให้กับญาติของเขาคือ วิลเลียม เฮนรี่ ฮูเวอร์ ในปี 1908 บริษัทฮูเวอร์มองเห็นศักยภาพของสิ่งประดิษฐ์นี้ เขาได้ก่อตั้งบริษัท The Hoover Company และเริ่มผลิตเครื่องดูดฝุ่นเชิงพาณิชย์ โดยปรับปรุงการออกแบบให้มีขนาดเล็กลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น จนทำให้แบรนด์ฮูเวอร์กลายเป็นชื่อที่คนส่วนใหญ่ในยุคนั้นเรียกแทนคำว่าเครื่องดูดฝุ่น วิวัฒนาการในยุคปัจจุบัน ตั้งแต่ยุคของฮูเวอร์เป็นต้นมา เครื่องดูดฝุ่นก็ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การกำเนิดถุงแบบใช้แล้วทิ้ง ในช่วงศตวรรษที่ 20 มีการพัฒนาถุงเก็บฝุ่นแบบกระดาษใช้แล้วทิ้ง ทำให้การกำจัดฝุ่นเป็นเรื่องง่ายและถูกสุขอนามัยมากขึ้น เทคโนโลยีไร้ถุง ในปี 1983 เจมส์ ไดสัน วิศวกรชาวอังกฤษได้ประดิษฐ์เครื่องดูดฝุ่นแบบไร้ถุงที่ใช้หลักการแยกฝุ่นแบบพายุหมุน ซึ่งไม่จำเป็นต้องใช้ถุงเก็บฝุ่นและไม่ทำให้แรงดึงดูดลดลงเมื่อฝุ่นเต็มถุง เทคโนโลยีนี้ปฏิวัติวงการทำให้แบรนด์ไดสันกลายเป็นผู้นำในตลาด ยุคไร้สายและหุ่นยนต์ การพัฒนาแบตเตอรี่และมอเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงทำให้เกิดเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ใช้งานสะดวกขึ้น และล่าสุดหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่สามารถทำความสะอาดบ้านได้ด้วยตนเองอย่างอัตโนมัติ จากเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนรถม้า สู่หุ่นยนต์อัจฉริยะที่ทำความสะอาดบ้านได้อย่างอิสระ เครื่องดูดฝุ่นได้สะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งของเทคโนโลยีเพื่อตอบสนองความต้องการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น